เปิดเปิดแล้ว เปิดแล้วพูดเลย
ก็ <coughs> ก็ขอเจริญพรนะ อาตมาชื่อสุเทพเนาะ ก็ ตอนนี้อายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะ บวชมาสามสิบกว่าปี ก็ <coughs> คือสนใจภาวนาแนวหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภนะที่ เจริญสติแบบการเคลื่อนไหว นะปรมาจารย์หลวงพ่อ หลวงพ่อเทียนเนี่ยเป็นคนจังหวัดเลยอยู่ข้ามฝั่งลาวติดกับลาวทางทางเชียงคาน ก็ <coughs> ได้ภาวนาในพิธีนี้มา ตั้งแต่เริ่มบวชเลยแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็มา มาเฝ้าพุทธมณฑลอยู่หกปีพุทธมณฑลเชียงใหม่นะที่ ที่เขาสร้างไว้ที่ป่าเมี่ยงนะ แล้วปีปีที่แล้ว <coughs> มาปีนี้นะก็ย้ายมาจำพรรษา ที่วัดสำนักสงฆ์นิมิตมงคลชัย ก็เป็นสำนักเล็กๆแต่กำลังเริ่มต้น สำหรับอาจารย์ถนอมก็รู้จักกันมานานนะ <coughs> โดยเฉพาะ ได้ ได้รู้จักว่าท่าน เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชัยยศซึ่งไปเดินธุดงค์ที่ไต้หวันเมื่อ ตอนเราเป็นเด็กๆนะทราบข่าวอย่างนั้นแล้วก็ ท่านก็เป็นผลิตผลของอาจารย์ชัยยศที่ตกค้างอยู่ที่ไต้หวันแล้วก็ไปเรียนวิชา รวมทั้งได้บวชเป็นพระมหายาน <coughs> ซึ่ง <coughs> การที่ท่านได้มาอยู่ต่างประเทศแล้วก็ศึกษาวิชาความรู้แล้วนำมาเผยแผ่ โดยเฉพาะวิชาที่ท่านนำมาเผยแผ่ก็คือเรื่อง ไคโรแพคติกคือวิชาว่าเรื่องการจัดกระดูกนะ การจัดกระดูกเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับเรื่องระบบชีวิตทั้งหมด เพราะว่าโครงสร้างของกระดูกทุกข้อเนี่ยมันจะมีประสาทมาควบคุมอวัยวะภายในของเราในระบบร่างกายของเราเพราะฉะนั้นนะ ไคโรแพคติกเนี่ยก็เป็น เป็นวิชาที่ ตื่นตัวกันมากในในในยุโรปนะแล้วก็ อาจารย์เป็นผู้หนึ่งที่นำมาบุกเบิกที่ เผยแพร่ในประเทศไทยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ายินดี ดังนั้น <coughs> วิชานี้มันก็จะมาบวกกับวิชาหมอนวดไทย นะจึงหมอนวดไทยก็มีชื่อเสียงมากโดยเฉพาะสำนักวัดโพธิ์ ทีนี้ <coughs> เมื่อ เมื่อมาวิชาเหล่านี้มาประสานกัน ก็จะทำให้เรามีความรู้ในเรื่องกายภาพนี่ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะการดูแลโดยที่ ในเรื่องของการดูแลทางด้านกายเนี่ยก็ มีสองสิ่งนี้ประกอบกัน อีกอย่างหนึ่งก็ประเทศไทยก็เป็นแหล่งสำคัญของสมุนไพร เรามีความรู้ในเรื่องของสมุนไพร ซึ่งก็พี่น้องในลาวก็ดีพี่น้องใน เขมรก็ดีมันเป็นโซนเดียวกันเพราะยังมีพืชสมุนไพรที่ที่ใกล้เคียงกันแล้วก็มีสูตรตำรับตำรายา ที่น่าจะได้เชื่อมโยงกันในการพัฒนาความรู้อันนี้ และที่สำคัญก็คือ <coughs> ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งร่วมกันก็คือมีพุทธศาสนาซึ่งเป็นหลัก เป็นเป็นหัวใจของปรัชญาหรือความคิดความรู้ทั้งหมด ก็คือความรู้ทางด้านจิตใจนะเพราะฉะนั้นน่ะร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ มีพัฒนาการของมันโดยส่วนของกาย แต่ว่าจิตใจก็มีพัฒนาการของมันในอีกส่วนหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งเราจะเห็นว่าเวลาเนี้ยกระแสตะวันตกเริ่มตื่นตัวมากว่า ถ้าจิตดีสักอย่างนะกายก็แข็งแรงได้ เพราะฉะนั้น <coughs> เวลาเนี้ยแม้กระทั่งเราคิดคิดบวกคิดดีเนี่ยก็จะมีพลังงานที่ช่วยทำให้เรา มีสุขภาพกายแข็งแรงมี งั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ถือว่าการได้มีการประชุมพบปะกันแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ทั้งเรื่องกายและเรื่องจิตใจเนี่ย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ถนอมก็ท่านก็เปิดกว้างหมายความพยายามเชื่อมเชื่อมโยงให้ครูบาอาจารย์ที่มีความรู้เนี่ยมาช่วยกัน นะคือไม่ได้ ไม่ได้หวงไว้คนเดียวคือว่าให้ทุกทุกทุกอย่างเนี่ยมีโอกาสได้มาใช้สถานที่โดยเฉพาะตอนนี้ท่านก็ตั้งใจสร้างศาลาให้เป็นศูนย์กลางของการที่จะได้เผยแผ่และแบ่งปันความรู้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่น่ายินดีเพราะว่าอาตมาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เคยมาร่วมกิจกรรมอยู่บ่อยครั้ง และวันนี้ก็มีความยินดีว่าเออ การที่จะมีลูกศิษย์ลูกหากลับมาทบทวนความรู้ และมาเพิ่มเติม เราก็ต้องถามว่าถ้ามาเพิ่มเติมเนี่ยเราจะต่ออะไรมีอะไรสงสัยของเดิมแล้วก็ที่ไปปฏิบัติแล้วเนี่ย มีอะไรที่เราอยากจะเพิ่มเติมนะ เพราะฉะนั้นในส่วนทางกายนี่ก็ต้องปรึกษาท่านอาจารย์ถนอมนะหรือว่าพวกที่มีประสบการณ์ทางการนวดแผนไทย แต่ถ้าเป็นเรื่องของจิตใจแล้วเนี่ย <coughs> อาตมาก็คิดว่า จะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยตอบปัญหาได้นะ ทีนี้ <coughs> เรื่องของเราเนี่ยมันมีคำถามอย่างนี้ เขาบอกการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากมากนะเคยได้ยินไหม ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ไอ้ที่เราเกิดเนี่ยนะเขาเรียกคนนะ <laughs> คนนะ คนโอเคนะ คนอย่างนี้นะ เป็นมนุษย์ได้ยัง แล้วพวกเราทั้งหมดเนี่ยเกือบจะจะสอบตกเลยนะ ถ้าถามว่าเป็นมนุษย์หรือยัง ถ้าเป็นมนุษย์แล้วมีคุณสมบัติยังไงเนี่ย มีคุณสมบัติยังไงเนี่ยก็ตอบไม่ได้ ตอนนี้พวกเราเนี่ยไม่รู้จักตัวเองนะ ไม่รู้จักว่าเราเนี่ยเป็นคนอยู่นะคน <laughs> คนไปคนมาเนี่ยนะ แต่ว่าเป็นมนุษย์ยังเขาบอกว่าถ้า จิตพัฒนาไปขั้นหนึ่งจะเป็นมนุษย์ อย่างพระที่มาบวชเนี่ยอุปัชฌาย์จะถามว่ามนุษย์โซซิเป็นมนุษย์ยัง นะพระก็ นาก็ตอบอามาพันเตแล้วพระอุปัชฌาย์ก็บวชให้มา พอพอได้ห่มผ้าเหลืองแล้วมาถูกถามอีกทีว่า เป็นมนุษย์แล้วเป็นยังไงอ่ะโอ้ไม่รู้เลย นะเจ๊งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้พวกเธอตอบตัวเองนะว่าเราต่างจากความเป็นคนยังไงและเป็นมนุษย์หรือยังนะ เอาเป็นว่าในบทสวดมนต์เนี่ยมันยืนยันอย่างนี้ว่า พระพุทธเจ้าจะสอนได้เฉพาะมนุษย์และเทวดาเท่านั้น สัทธาเทวมนุสานังพระพุทธเจ้าสอนมนุษย์และเทวดา งั้นถ้าหากพวกเรามาที่เนี่ยยังไม่ได้เป็นมนุษย์นะ <laughs> มันจะเรียนไม่ได้นะ มันจะฟังไม่รู้เรื่อง นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยก็ต้อง ตั้งใจฟัง และประตูของการที่จะทำให้เราพัฒนาจิตวิญญาณเนี่ยเรื่องแรกก็คือการฟังเป็นการฟังให้เป็นฟังด้วยความเคารพฟังด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ฟังด้วยความ <coughs> รู้สึกสันโดษคือสันโดษว่าฟังแล้วต้องพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นะอย่าหลงไปกับคำโฆษณาชวนเชื่อ และสุดท้ายก็ต้องฟังด้วยความกตัญญูเพราะว่าการที่ผู้มาพูดเนี่ย เอาประสบการณ์ที่ท่านทำมาเป็นสิบสิบปีนะแล้วมาบอกเล่าให้พวกเราฟังเพียงเวลาสั้นๆเราสามารถเรียนรัดได้เลยนะถ้าเราจับจับประเด็นได้จับหลักได้เราก็จะเรียนรัด แต่ว่าใครจะฉลาดอย่างนั้นบ้างนะก็ก็อยู่ที่พวกเราละ วันนี้ก็อยากชวนชวนให้พวกเราเป็นนักฟังที่ดีแล้วก็เป็น เป็นผู้ใส่ใจนะใน ในคำพูดหรือว่าในเรื่องที่เราฟังแล้วเนี่ยเอาไปไตร่ตรองถ้าสงสัยก็ถามกันต่อหน้าเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราถามตรงต่อหน้าเนี่ยมันง่ายที่จะอธิบาย ใช่ไหมถ้าถ้าใช้สื่อใช้เครื่องมืออื่นเนี่ยมันก็ มันมันยากที่จะอธิบายเพราะฉะนั้น การที่จะเกี่ยวข้องกับจิตใจเนี่ยมันต้องตรงตรงไปตรงมานะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากตรงนี้นะถ้าเผื่อมี ข้อสงสัยหรือมีข้อที่เราฟังแล้วไม่ชัดเจนต้องการขยายความต้องการทำความเข้าใจก็ เชิญได้ทันทีนะหมายว่า ถ้าในขณะพูดกันคุยอยู่เรายังไม่จะมีจังหวะถามก็ตอนที่เรา เราสะดวกเราก็มานั่งคุยกันนะมาถาม คือให้เวลาที่มาที่เนี่ย ให้เป็นเหมือนกันได้มาเรียนใหม่มาเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจเรียนเนาะ อะไรที่ จะเป็นผลดีก็พยายามตั้งใจเรียนอาตมาก็พยายามเตรียมเอกสารบางส่วนที่จะมาแจกให้เนาะ ก็จะเป็น เป็น <coughs> เรื่องทฤษฎีการแพทย์แผนจีนที่ ที่เอามาแล้วก็เดี๋ยวจะจะแจกให้นะจะถวายให้อาจารย์เขาแจกเนาะ แล้วก็จะมี แผนภูมิคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อาตมาเป็นคนรวบรวมแล้วก็ เอามาให้เนาะจะได้ก็คิดว่า เช้านี้ก็ขอพูดแค่นี้ก่อนนะ โอเคต่อไปก็นิมนต์ท่าน หลวงหลวงพ่อรวยเนาะ
สาธุ เจริญธรรม เจริญพร เจริญสุข สบายดีนะ ทักทายคน ใกล้ชิดกับเราคือสปปลาว คนไทยกับคนลาวคือพี่น้องกันนะครับ อาตมาครูบารวย อายุ เจ็ดสิบสี่ บวชมา สิบสี่ พรรษา ตั้งแต่เกษียณก็บวชมาเลย ตอนนี้ก็ สิบสี่ พรรษา สิ้น ออกพรรษาปีนี้ก็จะได้ สิบห้า พรรษา ก็ถือว่าเป็นพระเถรานุเถระนะ สิบกว่าพรรษาขึ้นไปแล้ว แต่บางอย่างก็ยังไม่รู้ รู้ก็ยังไม่รู้จริง ก็ต้องศึกษาต้องเล่าเรียน อาตมาเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ถนอม รุ่นที่สี่ มาเรียนกับหลวงพ่อนะ แต่เอาไปเราก็ได้แต่ไปใช้กับพระ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไป ไปรักษาให้โยมได้ เลยเป็นพระขีลานุอุปถาก คอยดูแลพระ พระพุทธเจ้าท่านสั่งว่า เมื่อเราบวชบวชมาแล้วออกจากบ้านมาแล้วเนี่ย เราจะไม่มีใครดูแล นอกจากเรามาดูแลกันเอง เพราะฉะนั้นพระที่ป่วยเราช่วยได้ เรายินดีที่จะช่วย เพราะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากอาจารย์ถนอม ซึ่งเป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์ มีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะต้องมา มาศึกษาต่อ มากราบไหว้ครูบาอาจารย์ทุกครั้งที่ได้มา แล้วก็มีความสุขใจ แล้วก็ยินดีนะวันนี้ที่เราได้เจอกัน เดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสได้คุยกัน ตอนนี้ก็อยากให้พระอาจารย์ถนอมมาพูดเพื่อจะเปิดนะ อ่ะ เจริญพร เจริญสุข เจริญธรรม
อ่านิมนต์อาจารย์
ไหว้พระสวดมนต์
งั้นสวดมนต์ก่อนเนาะ
สวดมนต์
สวดมนต์
สวดมนต์แล้วก็นำทำ
อ่าสวดมนต์สวดมนต์ก่อนสวดมนต์
หลวงพ่อสวด
เอาสวดมนต์ก่อนแล้วกันเนาะ เอาพร้อมพร้อมอ่ะ นะโมตัสสะ อาจารย์ขึ้นอาจารย์
อรหังก่อน ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน
ไหว้พระก่อน โอเค
อาจารย์ขึ้นอาจารย์กัน
เตรียมตัว กลับมา
เอาละครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวา
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม
สันทิฏฐิโกอากา
ลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ ปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคาราเอสะภควโต
สาวกสังโฆ
อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ เดี๋ยวขอสวดมนต์เป็นภาษาจีนสัก สองนาทีนะ <coughs> นะโมกวนซืออิมผู้สานะโมกวนซืออิมผู้สานะโมกวนซืออิมผู้ สา นะโม อันนายตันนายโตนายเยเยนะโมริเยพโลเจติเสพนโพธิสัตตปเยโมหสัตตปเยโมหเจรุนิจเยอันสะปะไรวะอิโสตันนะตันเจนะโมสิเจริ เยพระเจติเสพนาอินทพนะโมนาลายจินเสเสริโมโพธิสัตตสัพพสัตตนะโมโพสัตตนะโมโพเชมภะเตตุตันสิทาอันนาพโรเชโรเจติเจโรติ อิสิอิสิสนาสนาอาราสะภะไลสริวาสะภะสะภะสะ โฮโลโฮโลโฮไลโฮโลโฮโลสิริสะไลสะไลสิริสิริสิริสะลองสะลองบอติเย พอทเยพอทเยมิตินิเยนาลายจินเจเตเลสรินาปเยมนาสะปหะ สิตาเยสะปหะมหสิตาเยสะปหะสิตาเยเสวัน ปหนาลายจินเจปเจนาเยสะปหะมะปลิสันเจนาเยสะปหะนะโมหันนายตันนายตนายเยเยนะโมริเยปโรเจติเสปนาเยสะปหะอันเจนตบันดาบันดาเยสะปหะปะเรปรมิตสิงจิงกันจิใจภาษาสิงจันปะเรปรมิตสิจ 真无切空度一切苦。舍利子，色不异空，空不异色，色即是空，空即是色，受想行识亦复如是。舍利子，是诸法空，生不生不灭，不垢不净，不增不减，是故空中无所无相，相行识无眼耳鼻舌身意无色声香味触法无眼见乃至无意识界无无明亦无无明尽乃至无老死亦无老死尽无苦集灭道无智亦无得亦无所得故菩提萨埵依般若波罗蜜多故心无挂碍无挂碍故无用空不厌离颠倒梦想究竟涅槃三世诸。依般若波罗蜜多故心无挂碍无挂碍故无用空不厌离颠倒梦想究竟涅槃三世诸佛。依般若波罗蜜多故得阿耨多罗三藐三菩提。般若波罗蜜多是大神咒是大明咒是无上咒是无等等咒能除一切苦诸菩萨般若阿咒智萨咒揭谛揭谛波罗揭谛波罗揭谛菩提萨婆。
นั่งสมาธิสักสามนาทีนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อ
โอเคจากนั้น แล้วจากนั้น
มาทำสมาธิหน่อยนะ เดี๋ยวเราค่อย
จากนั้นก็เชิญชวนพวกเรานั่งสมาธิเอาพลังเนาะเพื่อจะได้มีสติมีงานมีความจำดีๆแล้วก็โยมได้ตอนนี้ขออนุญาตกล่าวพร้อมกันเลยเนาะ บริกรรมพร้อมกันเลยนะครับ ข้าพเจ้า ขอระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมา